ส่งงานตัดนะคะ ลูกค้าสั่งตัดแบบป้ายตะขอกระดุมนะคะ อันนี้ก็วันไหนลูกค้าอ้วนขึ้นหรือผอมลงนะคะ สามารถเลื่อนตะขอได้เลยนะคะ แล้วก็ทางร้านจะทำกระดุมให้ตรงนี้นะคะสามเม็ดนะคะ กันโป๊นะ กันโป๊สามารถลูกลูกค้าสามารถติดกระดุม เวลานั่งจะได้ไม่โป๊นะคะ เนี่ยค่ะ ติดกระดุมอย่างนี้สามเม็ดนะคะ ใครที่สนใจสั่งตัดทรงนี้ก็ให้บอกว่าตัดป้ายตะขอกระดุมนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นเป็นผ้าไหมนะคะ มีอยู่สามสีนะคะ ตอนนี้นะ แล้วผ้าก็สวยมากๆเลยนะคะ สีแรกเป็นสีชมพูนะ สีที่สองนะคะเป็น สีชมพูบานเย็นนะคะ แล้วก็เชิงตีนนะคะ ตีนจะเป็นสีฟ้า สวยมากเลยค่ะ ดู ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะ ค่าตัดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ อีกสีหนึ่งจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นเขียวตองนะ แล้วก็ตรงตีน สิ้นจะเป็น สีเขียวเข้มเลยนะ เขียวหัวเป็ดเลย สวยมากๆเลยค่ะ นะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท สั่งตัดทรงนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ อย่าลืมดู อี พี ที่หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ จะได้ผ้าตรงตามที่ต้องการไปนะคะ ขอบคุณค่ะ